สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่วันนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับศึกลีกเกาหลีใต้ที่ 2 ทีมของสาวไทยของเราต้องมาพบเจอกันอีกแล้ว ก็คือทีมฮุนไดของวิภาวีสีทอง ที่วันนี้สามารถเอาชนะทีมของดารินปินสุวรรณ GS ไปได้ครับ ซึ่งก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้นสำหรับแมตช์นี้ เป็นดาวตบทีมชาติของมองโกเลียครับ ที่ก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นกันเลย ตอนที่แข่งกับทีมชาติไทยของเรา เธอชื่นชอบวิภาวีมากๆเลยครับสำหรับดาวตบคนนี้เธอก็ถือว่าได้โอกาสดีสุดๆครับ ได้มาเชียร์วิภาวีถึงในสนามเลย เธอได้ถ่ายภาพเธอคู่กับโปสเตอร์ของวิภาวีที่สนามลีกเกาหลีใต้ แล้วนี่เลยครับ เธอก็ทำป้ายเป็นรูปของวิภาวี พร้อมกับเขียนว่าเบอร์ 13 แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีใต้ด้วยครับ มานั่งเชียร์วิภาวีถึงในสนามเลย นี่แหละครับ เธอก็ถ่ายคลิปนี้ของวิภาวีที่กำลังลงในสนาม แล้วก็มีรูปอีโมจิหัวใจพร้อมกับแท็กหาวิภาวีน่ารักอบอุ่นสุดๆไปเลยครับ นี่แหละครับเป็นภาพจากสโมสรฮุนไดสาวๆมองโกเลียไม่ใช่แค่เธอคนเดียวครับ ที่ได้มานั่งชมเกมในวันนี้ เพื่อนๆทั้งทีมก็มาด้วย แล้วหลังจากจบเกมก็ได้ถ่ายภาพร่วมกับทีมฮุนไดครับ ซึ่งสาวน้อยที่เธอมีความชื่นชอบวิภาวี เธอก็ชูป้ายของวิภาวี แล้วก็นั่งถ่ายเซลฟี่ภาพรวมนี้หน้าวิภาวีด้วยครับ นอกจากนี้เธอยังได้มีการเข้าไปพูดคุย เม้าท์มอยกับวิภาวีของเราด้วย น่ารักสุดๆไปเลยครับสำหรับมิตรภาพนี้ เธอก็คงจะเป็น FC ตัวยงของวิภาวีจริงๆ ที่มีความชื่นชอบมากๆ ดีใจแทนน้องด้วยครับ ที่วันนี้ในที่สุดเข้าไปชมในสนาม แล้วก็เห็นวิภาวีลงสนามด้วยน่าปลื้มใจจริงๆครับ